ใช่ Apex Legends เกมที่นำออกมาขายโดย EA ใช่ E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  นั่นแหละครับคุณผู้ชม เอาละเรามาเล่นกันมา เห็นนี่ไหมด้านมุมซ้ายอ่ะ นั่นน่ะ นั่นแหละคือโปรไฟล์ผมเอง <laughs> รูปภาพนี่คือรูปภาพที่ผมวาดเองนะ อยู่ในทวิตเตอร์ผมไม่บอกหรอกที่ตอนไหนอ่ะรับประกัน400 sub มา ผมค่อนข้างเกลียด Battle Royale พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเห็นผมเล่นกากหรืออะไรก็ตามนะ ต้องย้ำไว้ด้วยว่า ผมเล่นไม่เป็น เอาล่ะผมดูทีมก่อนว่าทีมจะลงตรงไหน เอาลงเหรอลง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 ตามลงตาม ขึ้นเฮ้ยมีคนลงมาเฮ้ย มีคนตามลงมาเฮ้ยปืนอยู่ไหนปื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 นโอ้ยปืนโอเคได้ละได้ละได้ละใครอยู่ไหน อยู่ไหนอุ้ยเจอละเจอละ โหลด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  ตายไหมเนี่ยไม่ตายแฮะ โหลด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  ปืนอะไรก็ได้มาก่อน โหลดโหลดโหลดก่อนโหลดก่อนเร็ว แม่งสร้างก่อเอาชิบหายกว่าไปได้ ทีมมาช่วยหน่อยโอ้ยอาวุธหมดว่ะ งานเข้าแล้วอาวุธหมด โอเคทีมมาช่วยละ โอเค อาวุธหน่อยครับขออาวุธหน่อยครับอาวุธหน่อยครับเร็ว ไม่มีกระสุนเลยครับ เปิดประตูไป มีกระสุนบ่กระสุน เอ้ย บ่ใช่กระสุน เอาล่ะนกวิ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งหนีก่อนเร็ววันนี้มันจะตามมา โอ้ย บอกมีกระสุนเว้ยกระสุนหมด แล้วนั่นอะไร เหมือนน่าใช้ขอลองไปตรวจสอบดูหน่อยแล้วกัน มันคืออะไร อันนั้นดีกว่าไหนเปิดสิมีอะไรอยู่ข้างใน มาแล้วกระสุนอยู่ไหนมามาดิใครมาเมื่อกี้เอ้ยเจอละ ไหนวะเจอเนี่ยเฮ้ยเจอละเจอละเจอของแท้ละ ผ่านไหม อุ้ยแม่งกลางบาเรีย ให้มันโดนหน่อยเฮ้ยโดนนัดหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะฮะ ใช้งี้ใช่ไหม โยนไป โอเคไม่ มันระเบิดเหรอ มันคืออะไร ใครเหรออ๋อเจอละ โหลดกันโหลดนานเลย โอเคตาย มันคืออะไร ไม่เคยรู้มาก่อนว่าระบบนี้ เฮ้ ระบบซื้อของเหรอ ซื้ออะไรบ้างเนี่ย อ่านว่านั่นคืออะไร โอเคหล่นมาแล้ว <laughs> ไม่รู้มันคืออะไรนะ ผมรู้สึกว่าผมควรจะไปดูอุ้ย โอเค เอ้า มาคนเดียวเหรอเนี่ย ว่าเห็นละเห็นละเห็นละ ใครมันยิงอะไร ใครอ๋อเจอละ ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบ โอเค น่าจะ headshot นะเมื่อกี้ เอาเราได้เวลาตายของแกแล้วพวก มา ปิ้ว <laughs> โอเค สีมองเท่ง อุ้ยโอ้โหแอบก่อนแอบก่อน มาร์คมาร์คมาร์คใครเนี่ยมาร์ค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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาร์ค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  เฮ้ย เอาไปกิน ถอยก่อนถอยก่อน ปีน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  เล็งยากแฮะ โอเคไปหนึ่งได้แล้วเฮ้ยด้านหลังเหรอ ลูกซองมา ออกมาดิ ไม่ออกว่ะโอเค ป่ง <laughs> ป่งตุย โอเคใครกัน ป่ง อุ้ยเกราะแดงเกราะแดง โอเค โอ้มี airdrop ด้วย นั่นใช่ airdrop หรือเปล่า ไม่ใช่เป็นเกราะอาวุธเฉย มีใครตามมาหรือเปล่าถ้าสังเกตผิดนะ แล้วตอนนี้ก็เป็นอาวุธจากนี้ก็หายไปแล้ว เสียใจด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ โอเคยิงพลาดไปแล้วหนึ่งไม่เป็นไร โอเค ท่าฆ่าชั้นนำ ปิ้ว โอเค จำได้ว่าที่ลงมีลงสองอันนะจริง อันนึงเพื่อนจะเอาไปแล้วแหละมั้ง เฮ้ย อันนั้นไง อย่าบอกนะว่าเพื่อนจะเล่นบาเลตคู่นะ เฮ้ย อะไรอะไร ใครยิงมาเมื่อกี้ โอ้โอ้ ยิงไวชะมัดเลย หายไปไหนละ ว่ามาเซอยู่ไหนกันฮะ เอาซองยัดแม่มอยู่ไหน อยู่ไหนเจอละ โอเค ไม่ทำอะไรเลยกู เอาล่ะ ผมคิดว่าจะพอแค่นี้ก่อน ลืมบอกไป นี่คือ No Content The Story